Corolla Cross นะครับ ไม่มีกล้องหลังมานะครับ ไอตัว สีดำเป็นไฟเลี้ยงกล้องครับ สีแดงเป็นภาพกล้อง ตัวนี้เป็น Detect ครับ แล้วก็กาวเลี้ยงกล้อง คือวิธีเข้าไอตัว ปุ่มลับของระบบนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มโทรศัพท์ค้างไว้ เวลาเข้าฟังก์ชันลับก็คือ 1 2 3 1 3 นี่ครับ หัวข้อก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็เข้าไปตัว ที่จริงมันก็เข้าอื่น แต่ที่เราจะตั้งเซตค่ากล้อง ก็คือตรงนี้ครับ แล้วก็หัวข้อเนี่ย จากนั้นก็ next นี่ครับ ถ้ามันเป็นมาจากโรงงานที่ไม่มีกล้องจะเป็นกล้องรอบคัน ตัวนี้คือ PVM ก็คือกล้องรอบคัน ส่วนตัวนี้ไอตัว BGM ก็คือเป็นกล้องหลังอย่างเดียวครับ มันก็เลือกได้นะ นี่จะเป็นฟังก์ชันลับของมันครับ จากนั้นเราก็ออกเลยครับ ตัวเครื่องก็ next แล้วก็จะรีเซ็ตของมันเองครับ แล้วก็ลองเข้าเกียร์ถอยดู ตัวเกียร์ถอยถ้าตัวกล้องเรา detect ถูกแล้วมันเข้าเกียร์ถอยก็จะตัดอัตโนมัติแล้วครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมา ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยึดตำแหน่งกล้องก็ใช้งานได้แล้ว Toyota Cross นะครับ ไม่มีกล้องหลังมาครับ เปิดฟังก์ชันกล้อง ใช้เป็นกล้องเบาฟุ้งนะครับ กันชน สเกล